สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ ในรอบนี้อาจารย์จะมาพูดถึงดวงชะตาของชาวราศีพิจิกกันนะคะ ต้อนรับสงกรานต์ไทยแล้วนะคะ อาจารย์ได้ทำคลิปล่วงหน้าของทั้ง 12 ราศีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยเอาไปวางแผนในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ เป็นการต้อนรับศักราชใหม่ของไทยเราด้วยนะสงกรานต์เนี้ยนะคะ เป็นการเปลี่ยนปีนักษัตริย์ด้วยนะคะ เป็นการเปลี่ยนทุกอย่างมันจะมีการเริ่มต้นหรือว่ามีสิ่งเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยสามารถดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาด้วยนะคะ แต่ถ้าท่านไหนที่ทราบลัคนาราศีเกิดเนี่ยก็จะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นสำหรับการพยากรณ์ของอาจารย์ในรอบนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเท่านั้นนะคะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงลงไปว่าเป็นดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ดาวประจำตัวของท่าน คือดาวพระอังคารนั่นเองนะคะ ในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 7 เนี่ยโคจรอยู่ในภพสหัชชะนะคะทำให้คุณเนี่ยจะมีการติดต่อมีการเดินทางมีการพบปะพูดคุยเจรจา หรือว่าไปเจอสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มักจะมีความขัดแย้งบ้าง บางทีไปเจอคนที่ไม่ชอบหน้า บางทีเจอ ไปสังคมแล้วเจอคนที่แบบว่าขัดใจเราบ้าง ตรงจุดนี้หรือว่าตัวคุณเองเนี่ย ไปหอกสังคมแล้วคุณไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเนี่ยตรงนี้จะต้องระมัดระวัง แต่ในด้านดีเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยคือดาวพระอังคารได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยก็ทำให้คุณเนี่ยมีบารมีมีอำนาจมีเกียรติมีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นในการออกสังคมนะคะ ก็ทำให้คุณเนี่ยจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณด้วย จริงๆมันมาตั้งแต่เดือนมีนาแล้วแหละนะคะ ยาวจนถึงวันที่ 7 เมษายนนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง ดาวการเงินของชาวราศีพิจิกต้องบอกเลยว่าเป็นดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 8 เนี่ยยังโคจรอยู่ในภพพันธุนะทำให้ชาวราศีพิจิก บางท่านใช้เงินไปกับเรื่องบ้าน เรื่องรถนะหรือเรื่องความเป็นอยู่ของคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าคิดจะขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ก็ได้นะ แต่ในอีกด้านหนึ่งคือบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายจุกจุกจิกจิกไปกับเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องด้วยนะ ทีนี้พอวันที่ 4 ดาวพระพุธเป็นตัวแทนของภพมรณะ แล้วก็ภพลาภะคือความสำเร็จด้วยนะคะ ก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริกับดวงชะตาของท่าน ตามมาด้วยวันที่ 7 นะ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอังคารนั่นเองนะคะ ก็จะโคจรเข้าภพพันธุทับกับดาวคู่มิตรของท่านคือดาวพระศุกร์นะทำให้ถ้าท่านจะยื่นกู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อไฟแนนซ์หรือไม่มีการดาวบ้านดาวรถเนี่ยก็มีเกณฑ์ได้รับผลดีด้วยนะคะ ส่วนใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านรถเหมือนกันนะคะ รายได้เนี่ยก็จะมี เข้ามาด้วยนะคะหรือใครเป็นตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็จะมีรายได้เข้ามาด้วยหรือว่าใครที่ทำงานที่ต้องมีการเดินทางนะคะงานต่างชาติต่างประเทศอะไรพวกนี้นะคะก็ส่งผลดีในเรื่องของรายได้นะคะแต่จะมีการเดินทางบ่อยสักนิดนึงนะในช่วงนี้นะคะพอวันที่8ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะคะก็จะโคจรเข้าภพปุตตะนะคะทับกับดาวพระอาทิตย์นะคะได้คู่มิตรอีกแล้วนะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยเริ่มมีความคล่องตัวนะหาเงินได้ง่ายหาเงินได้หลายทางมีเงินเข้ามาหลายทางเลยและดาวพระพฤหัสบดีที่เข้ามาอยู่ในภพปุตตะเนี่ยเป็นบ้านของท่านด้วยนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยมีความมั่นคงไป1ปีเลยนะคะ1ปีนี้เลยชาวราศีพิจิกเนี่ยก็ถือว่าเป็นนาทีทองทั้ง1ปีนี้นะคะทำให้คุณเนี่ยการเงินเนี่ยเริ่มมีความคล่องตัวหมุนเงินง่ายได้เงินก็ตามการกระทำของคุณด้วยนะคะแถมได้รับการช่วยเหลือจากมิตรจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะใครทำงานราชการนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของที่ปรึกษานะหรืองานที่เกี่ยวกับเรื่องของโครงการเจ้าของธุรกิจนะคะในช่วงนี้จะมีความโดดเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องของรายได้จะไปติดต่อเกี่ยวกับธนาคารหรือว่าจะไปติดต่อกับหน่วยงานราชการนะคะในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความสำเร็จในเรื่องของการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของรายได้แล้วก็เงินนะคะถือว่าเป็นเรื่องดีบางคนเอาเงินไปลงทุนทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะบางท่านคิดอยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองบางท่านเอาเงินไปลงทุนหารายได้เสริมซึ่งก็จะได้รับผลดีมีโอกาสดีๆบางคนเนี่ยอาจจะมีงานโครงการใหม่ๆมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้ product ใหม่ๆด้วยนะคะแถมในเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของช่องทางการหารายได้นะมันจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของผลกำไรด้วยบางคนเนี่ย ทำธุรกิจตัวหนึ่งแล้วไปทำธุรกิจเพิ่มตัวหนึ่งซ้อนกันอะไรเงี้ยหรือไปหาเงินเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่มันไม่ใช่ธุรกิจเดียวอาจจะทำงานหลักและงานเสริมด้วยอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะถือว่าเป็นการหารายได้ที่เพิ่มเติมและทำให้คุณเนี่ยได้รับเงินได้รับกำไรหรือผลตอบแทนที่ดีเข้ามาด้วยนะทีนี้พอวันที่14ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวแทนของการงานโดยตรงเลยนะจากโคจรเข้าไปอยู่ในภพอาริกับดวงชะตาของท่านนะทำให้ในช่วงนี้งานอาจจะมีปัญหานิดนึงหรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหานะหรือเป็นงานหนักงานเหนื่อยงานยากแต่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยแสดงว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะคะหรือเป็นงานที่มีเกียรติโดยเฉพาะใครที่ทำงานราชการเพราะดาวอาทิตย์นี่เป็นตัวแทนของงานราชการหรือใครที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการนะคะในช่วงนี้เนี่ยคุณจะได้เจองานใหญ่งานหนักงานเหนื่อยเข้ามาแต่เหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะถือว่างานในช่วงนี้อาจจะเป็นงานบริการหรือว่าเป็นงานการที่ จะต้องมีการไปดูงาน กับลูกค้าหรือไปแก้ไขปัญหากับลูกค้าหรือเป็นงานที่บริการหลังการขายก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ทีนี้เนี่ยต้องระวังเรื่องคำพูดนิดนึงเพราะดาวเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดเนี่ยมาไปตกในภพที่ไม่ให้คุณกับคุณด้วยนะคะและไปจั่วกับดาวพระราหูด้วยก็คือดาวพระพุธกับพระราหูเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกในช่วงเนี้ยเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดระวังคำพูดเนี่ยไปสร้างศัตรูหรือคำพูดเนี่ยจะไปพูดแล้วคนไม่ชอบนะคะหรือว่าไปขัดผลประโยชน์หรือตัวคุณเองนี่แหละอาจจะได้รับอิทธิพลจากการที่มีคนมาขัดในเรื่องของคำพูดนะคะและดาวพุธกับดาวพระราหูก็ส่งกระแสมาถึงตัวคุณด้วยทำให้คุณเนี่ยจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวดเลยเกี่ยวกับเรื่องของใครทำงานทางด้านเอกสารหรือเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเงินนะคะเกี่ยวกับเรื่องของฝ่ายจัดซื้อหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของแผนกบัญชีนะคะตรงจุดนี้ระมัดระวังความผิดพลาดด้วยนะในเรื่องของการที่อาจจะคิดผิดและโดนปรับโดนบริษัทเรียกปรับเงินนะคะหรือใครที่ ทำงานหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเจอค่าปรับด้วยในเดือนนี้นะคะทีนี้มาดูต่อในเรื่องของรายได้นะคะในเรื่องของรายได้อาจารย์มองดูแล้วเนี่ยก็ไม่กระทบกระเทือนอะไรมากนะพ่อค้าแม่ค้าหรือธุรกิจการค้าการขายเนี่ยยังคงส่งผลดีในเรื่องของกำไรด้วยนะคะเป็นช่วงที่น้ำขึ้นก็ต้องรีบตักเลยนะชาวราศีพิจิกเนี่ยแต่ที่จะต้องเตือนเลยก็คือว่าท่านใดนะคะที่เคยมีบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการเงินที่ผ่านมานะคะหรือมีอุปสรรคมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันเป็นบทเรียนเนี่ยเพราะฉะนั้นปัญหาเดิมๆเนี่ยมันอาจจะกลับมาอีกก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณนำความผิดพลาดหรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมาย้ำเตือนตอกย้ำให้คุณเนี่ยจะได้ไม่ผิดพลาดอีกเป็นรอบสองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะเป็นการสอนและเป็นการย้ำเตือนให้เราทำอะไรเนี่ยก็อย่ากลับไปมีปัญหาแบบเดิมอีกเพราะฉะนั้นเราต้องหากลยุทธ์กลวิธีในการที่จะเปลี่ยนหาลู่ทางใหม่ นะคะทีนี้มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างดาวการงานของชาวราศีพิจิกก็คือดาวพระอาทิตย์นะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะดาวพระอาทิตย์ยังอยู่ในภพปุตตะอยู่นะก็ยังส่งผลให้คุณเนี่ยจะต้องมีการรับผิดชอบงานค่อนข้างมากค่อนข้างเยอะนะแต่เป็นงานที่ไม่หนักมากนะคะจะมีงานซ้อนๆกันนะคะแต่ผลตอบแทนดีแน่นอนอาจจะได้ทำงานโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆขอให้ท่านรับไว้เลยนะคะรีบไขว่คว้าไว้เลยอย่าให้พลาดทีเดียวนะเพราะมันจะนำมาซึ่งรายได้ที่ดีทีเดียวนะคะและช่วงนี้เนี่ยมีการออกอีเวนต์หรือว่ามีการที่จะต้องไปเจอ ผู้คนมากมายเนี่ยมันก็เป็นงานที่ส่งเสริมให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็มีเกียรติยศด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีบางท่านเริ่มโปรโมทสินค้าตัวใหม่หรือว่าคิดจะทำเปิดตัวสินค้าตัวใหม่เพิ่มเติมด้วยนะคะก็นับเป็นจังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยก็ถือว่าจะได้คนสนับสนุนนะคะแต่คุณต้องมีการโพสต์มีการโฆษณานิดนึงนะจะมีคนติดตามคุณค่อนข้างเยอะนะคะทางด้านลูกค้าเนี่ยก็ถือว่าได้ลูกค้าที่ดีนะคะเจรจาซื้อขายก็คล่องด้วยนะคะงานที่เข้ามาในช่วงต้นเดือนเนี่ยมักจะเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะทางด้วยใช้ไหวพริบพลิกแพลงปฏิภาณหรือว่าสิ่งที่คุณมีความสามารถอะไรคุณงัดออกมาให้เต็มที่นะคะเพราะงานที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นงานที่ใครทำแทนคุณไม่ได้หรอกนะมันเป็นงานที่คุณจะต้องทำเองซะมากกว่าส่วนใครที่จะต้องสมัครงานนะคะในเดือนนี้อาจารย์บอกเลยว่ามีโอกาสที่ได้แน่นอนแต่ว่าหลังกลางเดือนไปแล้วใครสมัครงานหรือว่ามีการเรียกสัมภาษณ์งานเนี่ยก็จะมีคู่แข่งเยอะหน่อยนะเพราะฉะนั้นใครได้งานช่วงกลางเดือนแรกเนี่ยก็ถือว่า happy ไปแต่กลางเดือนหลังเนี่ยก็ถือว่าจะมีปัญหาอุปสรรคนิดๆหน่อยๆอาจจะมีการวัด skill ของคุณบ้างนะคะหรือมีการทดสอบอะไรบางอย่างหรือว่าถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการที่ต้องไปแก้ปัญหาไปลุยพวกช่างอะไรพวกนี้ก็ถือว่าตรงดวงของคุณเลยทีเดียวนะ หลังจากกลางเดือนไปแล้วเนี่ย คุณจะต้องเจอกับงานที่ค่อนข้างที่จะหนักอยู่เอาเรื่องเลยนะแต่งานที่หนักในที่นี้เนี่ย คุณจะผ่านไปได้นะและบางท่านเป็นเจ้าของกิจการก็จะมีค่าใช้จ่ายกับงานค่อนข้างมากนะคะบางท่านคิดจะไปกู้เงินมาลงทุนขยับขยายงานก็ถือว่าทำได้นะคะแต่ตลอดทั้งเดือนชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องระมัดระวังการเข้าหาผู้ใหญ่หรือการใช้คำพูดคำจานะคะอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดเนี่ยก็ขอให้พิจารณาให้ดีด้วยนะและถ้าท่านไหนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีสื่อสารการเดินทางหรือเกี่ยวกับเรื่องของงานออนไลน์เนี่ยในช่วงเดือนนี้จะมีความโดดเด่นมากเลยนะก็ขอให้คุณเนี่ยรีบไขว่คว้าเลยถึงแม้ว่าดาวจะไปอยู่ภพอริก็ตามนะคะแต่ทำให้คุณเนี่ยนะคะมีการพัฒนามีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวนะคะดาวที่อยู่ในภพอริแต่ต้องเตือนนิดนึงว่าพอมีดาวมรณะเข้าไปด้วยเนี่ยชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุในที่ทำงานด้วยนะอาจจะมีความผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานใครที่ทำงานอยู่ในเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักร เกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์เกี่ยวกับเรื่องฟืนไฟนะคะหรือแม้แต่กระทั่งพนักงานนะคะที่จะต้องไปชงกาแฟหรือว่าไปยุ่งกับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำร้อนตรงนี้ต้องระวังนะคะแล้วใครที่ทำงานที่ต้องมีการ ติดต่อเดินทางก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับรถด้วยแต่ทั้งนี้ต้องเตือนทุกคนเลยว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในที่ทำงานเนี่ยมันจะมาจากไฟ มันจะมาจากความร้อนนะคะ อาจจะเป็นน้ำร้อนก็ได้หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่ไหม้นะคะ เพราะคุณลืมปิดลืมถอดปลั๊กตรงนี้ก็จะเตือนนิดหนึ่งนะสำหรับชาวราศีพิจิก ถ้าคุณระมัดระวังได้ปัญหามันก็จะไม่เกิดอย่างแน่นอนนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของชาวราศีพิจิกเลยอาจารย์ต้องเตือนนิดหนึ่งระวังเรื่องของสุขภาพช่องปากฟัน บางคนจะไปทำฟันไปขูดหินปูนหรือว่าไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของฟัน ไปดัดฟันก็ได้นะคะ หรือมีการปวดท้องนะคะ หรือเป็นโรคกระเพาะเพราะกินอาหารไม่ตรงเวลานะ และการขับรถขับราต้องระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยอาจจะเผลอเลอลืม หรือว่าไม่ทันได้คิดนะคะ มองทางไม่เห็นหรือว่ามองทางไม่วิสัยทัศน์ไม่กว้างไกลนะคะ ตรงเนี้ยระวังในเรื่องของทางหลบมุมอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีเข้ามาด้วยแต่ถ้าคุณระมัดระวังได้เนี่ยปัญหามันก็จะไม่เกิด ทั้งเดือนนี้อาจารย์มองว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยยังไงยังไงก็จะมีความก้าวหน้าในชีวิตอย่างแน่นอนนะ ทีนี้มาดูในเรื่อง ของความรักกันบ้างนะคะ ความรักคนโสดเลยต้องบอกว่ามีเกณฑ์เจอพบรักใหม่ เจอคนถูกใจ คนเก่าอาจจะมีปัญหากันก็จบไปนะคะ เจอคนใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ ความคิดความอ่านจะไปทางเดียวกันเลยนะ อาจจะพัฒนาจากความเป็นเพื่อนนะคะ พี่น้องมาเป็นแฟนมาเป็นคนรู้ใจกันนะ แต่บางท่านเนี่ยก็ไม่ลืมรักครั้งเก่านะคะทำให้คุณเนี่ยนะคะพลาดโอกาสที่จะเจอความรักใหม่ๆ เข้ามาด้วยหรือบางคนเนี่ยเลือกมากเกินไปก็เลยไม่รู้จะตกลงเนี่ยจะ ลงเอยกับใครดีในเดือนนี้ แต่ก็ขอให้เรียนรู้กันไปก่อนนะคะ ยังไงชาวราศีพิจิกเนี่ยก็จะมีเสน่ห์ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วในเรื่องของการงานและการเงิน แม้ความรักเนี่ยจะมีเข้ามาเยอะๆก็ขอให้ดูกันไปนิดนึง ยังไงก็มีคนเข้ามาแน่นอน ทีนี้มาดูคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วบ้างนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ดีนะ คิดถึงเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวทำให้ต่างคนเนี่ยต่างมุ่งมั่น ขยันทำงานหากินนะคะ แต่ต้องระมัดระวังปากตัวเองนี่แหละ ปากของคุณคำพูดของคุณเนี่ยคอยจิกคอยกัดแฟนนะคะ หาเรื่องคนรักตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังเรื่องคำพูดเหน็บแนมคำพูดที่แบบว่าพูดแล้วสะใจฉันนะคะอะไรอย่างเงี้ยจะต้องระมัดระวังสร้างปัญหาบาดหมางกันในชีวิตครอบครัว แต่ท่านไหนที่อยากจะมีลูกหรือว่ามีบุตรเนี่ยในเดือนนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะสำหรับการที่จะมีลูกมีบุตรด้วยนะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกทุกท่าน อาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆที่มีให้กันเข้ามาขอบคุณทุกการกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ แล้วขอให้อยู่กันเป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ อาจารย์ขอให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งปีนี้นะคะ รีบไขว่คว้าโอกาสที่ดีเข้ามานะ ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องร้ายๆต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นมันก็เกิดไปนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เรื่องดีเนี่ยมันมีมากกว่าเรื่องร้ายแน่นอนสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ อาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ